ครับไอโกดิมาต้นนี้สวยมากเลยนะครับ
พี่เลี้ยงมานาน
โอ้ แต่นี้แอดก็ไม่ทราบชื่อ
เออมันจะดีไหมอ่ะ
<laughs> แวะมาดูได้ อันนี้ร้านพี่อะไรครับ
อ่า
ให้โปรโมทร้านเลย <laughs> แวะมาหาพี่ชื่อพี่อะไรครับ พี่ชื่อพี่อะไร
พี่เจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบแวะมาร้านหาร้านพี่เจี๊ยบนะครับ ก็จะมีแบบฟิโล อันนี้อะไรนะเศรษฐีรวยทรัพย์ใช่ไหมครับ แวะมาได้ นะครับ โอ้ต้นกำลังไซส์กำลังโอเคเลย ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ ไซส์ใหญ่แล้วนะฮะมีซานาดูมีอะไรต่างๆนะครับแวะมาหาพี่เจี๊ยบได้นะครับโซนผักสวนครัวนะครับ ตอนนี้นะครับแอดโดน <laughs> หน้าวัวไปเรียบร้อยนะครับ ร้านน้องแพรแวะมาดูได้นะครับ อันนี้ร้าน ประจำแอดนะครับ เป็นอากาเว่นะครับนี่ เหมาะกับสายที่ชอบอากาเว่นะครับ ไม้แดด ไม้อบเงา พนงก็มีไม้ใบมาเติมนะครับ แวะมาดูได้นะครับ โซนนี้อะไรนะโครงการ5แผงค้าเลขที่ให้4นี้ป้านงนะครับเนี่ยป้านงแนะนำลูกเพจหน่อยแวะมาได้นะครับ
ร้านยายนงคนอยากขาย
เนี่ย <laughs> อะไรนี่นะไม้อากาเว่สวยๆเต็มเลย
ขายถูกใจให้ฟรีค่ะ
นี่แวะมาดูได้บอกนี่ตอนนี้ตะลึงมากเห็นไม้ใบมาเติมเยอะเลยนะครับนี่สวยๆเยอะเลย
ไรเบ้เจ็ด
นะครับ แล้วก็พวกแคคตัสนะครับกับอากาเว่นะครับ ร้านป้านงบอกว่าไม่แพงด้วย เดินอยู่แอดมินก็โดนไปแล้วครับ <laughs> ผมไม่โดนทอง อันนี้200ราคาโอเคเลย นี่เป็นโซนไม้ดอกนะครับ เต็มเลย ก็อยู่ตรงโซนเดียวกัน ครับแวะมาดูได้นะครับ อันนี้อยู่ตรง โซน16โครงการ16ซอย23โอเค ลีลาวดีด่างครับ นะครับลงมาอีกทีก็จะเป็นแคคตัสนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับ ร้านนี้กวักพระพรหมนะครับ 1,500ร้านข้างๆกันเลย <laughs> แวะมาได้นะครับแคคตัสคาคูแลนนะครับ